สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องไปน้อยสิพ่อไปสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีวัชระคูทุกคนมือนี่น้องหมดสิพากันไปหาหอยเฮ้ยน้องหมดก็น้องกลัวก็น้องหมดได้ใ่น้องหมดนะน้องหมดไปหาหอยนัดพี่น้องน้องตีน้องเป็นน้องหมดเข้ามักเบิ่งคลิปน้องหมดหยุดพังไข่สบายดีเด้อพี่น้องสิพากันไปเก็บหอยนอนเหมือนหอยจุกเขาเห็นแต่บางนเขาไปหาหน่อไใหม่พี่น้องไม่ ซีโอหา้อยู่ากตรงเอาตองไปสองคนอันนั้นห้ามือนั้นพี่น้องเข้าไปห้าเราใหม่กับซีโอห้าเรากับซาวตีบเนี่ยเ็นห้อยจูบกันได้ลยมก็ได้ผ้ากันไปเก็บมาเอมานไปโฟมพินาไปนัดน้านสไปเก็บไเด้อไปพี่น้องไปห้าเ้าออกหอบกันวัดขยงใครอยากกินจะกินเนื้อลาทั่วนี่เลยปูไว้กระฟอกระโพดจะเกบไปต้มดอ๋ละ ไปไปให้อันนั้นน้องโจนาสกับน้องแก้วเก็บหอยแข่งกันเนาะท่านผู้ไร่ไร้ไร้มีนางวันให้มักจันหน่วยหนึ่งนางวัดมาทานว่าสุดไปเก็บหอยหนงมุดหอยจูบแล้วล่ะอันนั้นหอยเสารีเขาไปเก็บหอยจูบเขาเดิไปเก็บหอยเสารี ปพี่น้องน้องพวกเราจะไปเป็นน้องมุดหนึ่งวันน้องมุดแล้วบอกจะได้เนี่ยถาจะติดตามแล้วจะบยงหูสติบสวัสดีค่ะวันนี้น้องมุดจะพามาหาน้อไม้แคมห้วยจืดต่ขีดมันขืนหีดนะนี้อองมดะเาไปทวันนี้วันนี้น้องมุดจะมาให้อาหารไก่นะคะน้องไก่มีตัวน่ารักน่ารักเลยน้องไก่ชอบกินมะละกอสุก มากำกับจีบน้องมุดนะพี่มุดป้าพี่น้องเดี๋ยวหอดมองห้าเก็บหอยเลาสีถ่ายเป็นอการให้พี่น้องเบด้วยพี่น้องวอนเัางสิปเก็บกับบอลเัาเห็นในน้องพี่น้องตอนนี้ทั้งกันย่างๆมันจะไปหอดอยู่อ้าวไปหาหนูใหม่เดซ่เก๋เก๋กูยัง่ได้มินแบนอะไร เอาไป้ใส่เลยนี่มีนแล้ใส่ไปนคือมีนคมาหอดเถอะคือ like ่เกปนี่ยนี่อา่ะยียังหละเอามาเฮ้ยใส่ตัวอะไรกันไรทำเฮ้ยเผื่อโดนอุ้ยสูงกว่าไงเอะไ เียว้อยอันเจ้าวายกูม่หยาดหนอกูหยาดกูหยาดตี๋พี่น้องชุดเจนัดฝนดนใส่แล้วขยันทั้งหยาดไปไปเราไปหางมัน้ามองหันที่ร้ายกูนีไปไปสวมหันที่ร้ายกูนีไปพี่น้องพวกเฮากันรงตื่นเต้นก็พอยนะตุ่ตาตุานี่เพท่านหอดบอลม่ได้พี่น้องแต่ยังพากันไละโรลัสีหาพกหนยเขาเออน้อย หอยจูบอยู่อยู่ทางล่าแต่ว่าอยู่ไทยเขาเสื่อมหอยขี่หอยขมหอยขมมันนะพี่เนาะทะเลจ้องนี่เราเราไงนู้เก็บรถเก็บมาไวกับไฮโดรละ

กอนนนตีก mm, ็ไอุกนน็อัวใหญ่มเห็นอยู่บ่แก้วนะตอนนี้พวกเ้ากำลังเดินก็บนะคุณ มามามาถือครูก you know. ma ็เว the ียนไปเก็บใส่เอ้าครูเอาก็ได้อ่ะใฮ้ยทุกเอาเข้าเงื่อนที่ไทยขีดให้มันยังงามันเล่นสนะมาเด้อพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศการเก็บหอยเูาซาวตีบก็ล้านๆผู้นเน่ะเก็บหอยจูบพี่น้องสไตล์ชีวิตอินดีผู้สาวอินดี ใส้ได้ยู่ป่ะทหาอะเ้เดี๋ยวเนาะทนก็จะไม่รายเนาะอันนีตีบหน่อยนะคอุ้ยอัเกอบปะไส่ใช่จะได้กระเท็ดตจ้าเจอกระยั่งย่างหนามแหงขาจะจะเข็นตอนมันนอนขึ้นามน่้ายมอเห็นเขาก็มก็บเเนันกระบกนี่ดินี่โจ้ละโจ้นี่นี

ได้นะสาวคุณออกทางอ๋ออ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 กออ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 มออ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 ่ออาอออออลออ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 จออออาอมอมออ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 ่ออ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 ้ออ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 ะพี่ออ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 ะออออาออออีออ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 ยอออออยออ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 นออน้ ผู้ตีป้าตีบนี่พี่น้องนี่ยน้อยน้อย่านี่พี่น้องเอ้ากูดูน้อยหก่อนเขาเอ็ดอันเกออกเค่อยยากี่ล่ะเอื้อตีป้อมันยาจีน้องจะได้กับเพือนเดียวกันหยักมันสิคุณยากตัดหนาคุณใหามันก็น่าดูมันหยาฮะเดียวแล้วหมองกูแต่เดนจังจะตะม่วนนะพี่น้องพี่น้องบึ้งบรรยากาศการเก็บหอมเก็บไอจู๊ดเดิน มันกับบทลายคือตอนนัน้นพวก,พวก,พวกอันนั้นพวกคอยไปหาหนหนมาอีพีภาษาไม่ได้เลยมันหักกะขืนเล่นกับเบยคีั้งหลทนีนบบนงน้งนนองมด <c oughs> อย่างจ้า น้องมุดกับน้องมัดรวมกันเป็นน้องหมุดหมัดน้องหมุนมัดนีเล่นมีเล่นพี่น้องจะอยู่จสีเนาะสีนี่นี่นี่ใหญ่ปีอาลเจะเอาไปปล่อยใช่น้องขะมีอูนะบุเราทงบาเอามาปล่อยใช่น้องด้วยนะเราี พี่น้องจะเบิ้งแม่เบิ่งสอยข่อยพี่น้องปื๊ดพี่น้องปื๊ดปื๊ดนี่มาเนี่ยันสกัถไปลวย่าันท่เกาเอีเอาเลยหลังหัวเสื่อดีเอยปรยัดนะปาพี่น้องทาเบิงอ่ได้ลนสิายตอนเท้าเบิงตอนไม่ไ้ลกับยัน บิวพอดีนะพี่น้อ,อวเวตตเนงเพราะว่าตะเวนสต็อกพู้ะละแล้วไม่เสีบเทนหุ่งไซดเดียนสลายพี่น้องป๊พี่น้องพื้ดพื้นพื้นไหนน้องมอดนั่นเนาะมามาน้องมอดมากับฉันหน่อยนีย่ไง <c oughs> ก็แลาเก็บเดติมคให้บอกจะใส่สูงกันมานะซาวอ่างตอบริเป็นน้องมุดบาเี่ยได้ออกมาแต่นอกัมข้างหลังมึงปีนใส่ฮันดี้ไังเหมือนกันพี่น้องเห็นปีนพี่น้องใส่ใส่โจปีงขววมาแกวลมุมสีละ่า่ khang ghê chị tua u sa thư gọng mà thả anh tua khỏi nó nó sầu chồ nạt nhưng mà tua tù... mà tua sợ <laughs> à tì... à thì tại bác nó buộc đó để cả đàn đi Để ป,ปิ้งปิ้งเหมือนกูตัวฝึกกระตุ่น้างนองก็มีเหมือนหยุดสีอยู่ตรงสีข้างอก็อยู่ตรงสีอยู่ตรงสี พี่น้องมึงแน่พี่น้องเอ้ยให้นี่พี่น้องเบิ่งสวยคนนี้พี่น้องมึงสวยคนนี้ทางพังไท่กินอยู่วะน้อหอยนี่เนาะมาตีบพี่น้องทางพังไท่ก็กินอยู่วะหอยโจ๊บเนี่เนาะโอ้ยจิงกุดแตกกินแต่ว่าเพิ่นตอบแพนพี่น้องพังไท่เอามาตีบคอยยางเลยนะล่ะไม่สิกลวนนึกพ่วงร้ายอย่างนี้

ลูกนาก่ากชนะอย่างเอาเหรือเป็นยังนสเอาเลยหร็นยสิเาเหอป็นยังเนาะหือนยไทสายหรืเ็นยังเาเยหรือยงไงิงอาหรอนยงิงอาเหอป็นยอายหยงเางไทสิิอเนทงิงางไทสิิหอนยจาหริาอนไเอายปยังไงสิปงอะไรเนี่ย

เก็บตามดิมทานที่บ้านตั้งหน้ามาผีตะก้องเดินตามมาตะก้องเราตามน้องอมงตตดงอุดมาแล้วเราตามอันอะไรจะเป็นน้องมุดคอยน,น้องมุดคอยแล้วค่ะชื่อคอยอย่างนี้นะเออข้าใจไหม้านมาแล้ว บราณสติก็อยาเสียมาเดียนตามใช่ไหมี่น้องน้องมุดได้ยอะจังพี่น้องมอเห็นกอเห็นเป็นนีไงหดูดเสียไได้ดูว่าีได้กี่สาไม่ก่ชินกูเอาเตี๊บบพอลล่ะน้องมดจะเ็บหอยแล้วพี่น้องเ้ยฮืต่ย

บาสนาบาผสมกันเนาะมาสนาอีกาไไปย่างไปเดินเดินเดิไปพี่น้องเข้ากับพิ่ากันเมื่อยเนาะเก็บข้าวเดียวมาเทงชัวโมุงสาพี่น้องเข้ากับากันหลายราย คนเชียวออกกระยานพวกคนเชียวออกเอ้าปีนปีนกูกับยู่น้ำกันตีบกูหลดขามค้นไม่จนหดกันท่ากึกไปพี่น้องท่ากันเมื่อมาข้าเดียวเนาะคนมามันร้ายพี่น้อย มาข้าวเดียวพี่น so ้องเออผมมันไล่ผมห้อกัซซากันเมื่อเลยนะเอาข้าวงปทำไมปักลายมันถันเอาซ้ำนิ้วเออซ้ำสเก็บมีคู่ให้เออปีนซองซ้ำเอาไหมถมแบงเอาไหมแบงเลยเ เอาแม่ไปเข้าวเดียวนึงมลยตีค่ะนี่คูให้นะตีบเนาะเอาแม่ไปแฉงแฉงเอาไปอ้อมนอยน้อยนี่อยแลวใส่แกงนใหม่อื่นเผื่อไปหอมกินนแซ่บพ่อออมบจะไปกินเดจ้อก โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาแป่งเอาในเด้อแบกน้ำสตูน้ำหอน้ำเย็นกระจาเอาเบิ้งโซ่เบิ้งโอยจะเป็นออจะเป็นแข็งเห้งเลยปาโถเอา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 ใหญ่มันสัตว์เอาไว้ทั้งนอกเด้อหนานี่สัตว์ส่วนไหมได้ป่ะเด็กปลาเต๋อืึหลายคนะโอนนะพี่น้อง Thịt đấy, nói thịt là thịt, đúng không? Bọn bà kép đây lại, thằng ghép khóc Bà kép, nhớ hãy khói lại hãy khói lại, nhớ ấy chơi thêm bạc chơi thêm ít Áo này lại được, khói hình mặt, áo này được, khói hình mặt được, khói lông kép Thôi, ở người ai thì chẳng kim bồ bớt đâu tìm khủng cái gì nữa, nhìn lại mực Nó kháng thương cả nào quá, vậy Ừ, bớt này แดงให้เาทำแดงงให้จะเท่าเด้ายิแกงให้แล้วไท้วไหน้อยหนึ่งแล้วเอาไวแกงผกตัวนั้นก็นนอยน้อยเนียเป็นน้อยใหญ่ก็ได้เชฟอาจจะหยุดจหอยาจะหาหอยกะาโปเดอผักสบายดีพี่น้องนี่จะลงเลยเลยมาตวาเดียหอยลงแต่ว่าเราขึ้นแถวขึ้นบ่เห็นะพี่นนอะ คิดีะติดไปหางหอยกระซาโปเลอพี่น้องฝากม่ง,มงปีปบิ่งโฆษณาสติเลเด้อพอกาขนาเลยปเอาเอาเอาขอ